สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านที่เคารพนะครับ วันนี้รายการมองโลกกว้างโดยผมนายแพทย์สลักธรรม โตจิราการนะครับ ก็ยังมาคุยในเรื่องของสถานการณ์ที่ยังเป็นปัญหาใหญ่ทั่วโลกอยู่นะครับ ก็คือเรื่องของโรคระบาด COVID19 นะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็จะมาคุยเรื่องของประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่ามีผู้ติดเชื้อมากที่สุด นะครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเป็นอันดับที่1ของโลก ผู้ ติดเชื้อเนี่ย ไปในระดับที่เรียกว่าเกิน 500,000 คนแล้ว แล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยคือเกินระดับ 20,000 คนละ สหรัฐอเมริกาได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่เป็นมหาอำนาจ ของโลกนะครับ ทำไมถึงได้เกิดปรากฏการณ์เช่นนี้ขึ้น และปรากฏการณ์เช่นนี้เนี่ยจะนำไปสู่อะไรนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็คงจะได้มาพูดคุยกันนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับในกรณีของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ทางการของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เริ่มมีการประเมินข่าวกรอง ในเรื่องของการติดเชื้อ ของโรค COVID19 เนี่ยมาตั้งแต่ช่วงมกราคมแล้วนะครับ หน่วยข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาหลายแห่งเนี่ยก็ไม่ได้มีการจัดทำรายงานนะครับขึ้น เพื่อที่จะประเมินความเสี่ยง แล้วก็ประเมินว่ามันมีความเป็นไปได้ที่อาจจะระบาดมาถึงประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งมันก็เกิดเหตุการณ์นั้นจริงๆนะครับ โดยสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการพบผู้ป่วยคนแรกนะครับ เมื่อวันที่ 19 มกราคมปี 2563 นะครับ โดยเป็นผู้ป่วยชายอายุ 35 ปีนะครับ กลับมาจากเมืองอู่ฮั่นเนี่ย แล้วก็มาเข้าที่บริเวณมลรัฐวอชิงตัน การตอบสนองนะครับของสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะดูล่าช้ากว่าที่ควรจะเป็นในช่วงแรก นะครับ ก็คือต้องบอกว่าเดิมนะครับ ก็คือถ้าเราไปดูโครงสร้างปัญหา ทางสาธารณสุขของสหรัฐอเมริกาเนี่ย เขาจะแตกต่างจากประเทศไทยตรงที่ว่า ระบบ การดูแลสุขภาพของเขาของประชาชนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นประกันสุขภาพ นายจ้างช่วยส่งส่วนหนึ่ง ลูกจ้างช่วยส่งส่วนหนึ่ง โดยส่งให้กับบริษัทประกันเอกชน นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากของไทยที่การประกันสุขภาพเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นทาง สำนักงานประกันสังคมเองนะครับ หรือว่าทาง สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ทำให้นะครับว่าชาวอเมริกันเนี่ย เวลาสมมุติว่าจะไปโรงพยาบาลเนี่ย ส่วนมากเนี่ยจะต้องออกเงินไปก้อนหนึ่งก่อน นะครับ จนถึงระดับที่ทำประกันเอาไว้ทางประกันเนี่ยถึงจะจ่ายส่วนที่เหลือให้ นะครับ ซึ่ง บางครั้งเนี่ยก็เป็นเงินที่เรียกว่าก้อนใหญ่อยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าบริการทางสาธารณสุขของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าค่อนข้างแพง นะครับโดยมีต้นทุนค่ายาเนี่ยแล้วก็ค่าหมอเนี่ยที่สูงกว่าประเทศอื่น นะครับก็เลยทำให้ประชาชนจำนวนไม่น้อยเนี่ยมีความลังเลที่จะไปโรงพยาบาลเวลาที่เกิด การเจ็บป่วย ขึ้นมานะครับถามว่ามีประกันที่เป็นรัฐช่วยออกให้ไหมก็จะมีบ้างนะครับอย่างเช่นกลุ่มพวก Medicare หรือว่า Medicaid นะครับซึ่งจะช่วยเหลือกลุ่มคนจนหรือว่าเด็กที่อายุน้อยมากๆนะครับหรือว่าผู้ป่วยสูงอายุปัจจัยต่อมานะครับที่ทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะมีการตอบสนองต่อเรื่องของการรับมือในเรื่องของ ปัญหาโรคระบาดเนี่ยที่ดูช้ากว่าที่ควรจะเป็นนะครับก็คือว่าในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมีความพยายามในการที่จะลดตำแหน่งและงบประมาณของหน่วยงานด้านสาธารณสุขเนี่ยบางส่วนของทางสหรัฐอเมริกา การลดงบประมาณเนี่ยมันก็มาชัดเจนขึ้นในช่วงที่ท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยมา ดำรงตำแหน่งนะครับนอกจากนั้นยังมีปัจจัยอีกอันนึงที่ชาวอเมริกันเขามีการวิจารณ์กันไว้ก็คือว่า บางตำแหน่งอย่างเช่นของหน่วยงานควบคุมโรคของสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่เข้าไปทำงานกับจีนเนี่ยก็ทางท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็ได้ตัดตำแหน่งนี้ไปนะครับโดย มันไปเกี่ยวข้องกับปัญหาเรื่องของสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาก่อนหน้านี้ต่อมานะครับก็คือว่าในช่วงแรกเนี่ยการทำงานของสหรัฐอเมริกาในการที่จะสอบสวนแล้วก็ควบคุมโรคเนี่ยยังมีลักษณะที่เป็นเชิงรับไม่ได้มีการเรียกว่าเข้าไปเจาะเปิด หาอย่างเต็มที่นะครับเกณฑ์ในการที่จะตรวจ โรค COVID19 เนี่ยก็เป็นเกณฑ์ต้องใช้เกณฑ์ที่สูงอย่างเช่นว่าต้องมีไข้ ร่วมกับเดินทางมาจากประเทศจีนอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งทำให้ คนไข้บางส่วนเนี่ย หลุดรอดไปนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกัน นะครับว่าโรค COVID19 เนี่ยจำนวนไม่น้อยเลยเนี่ยช่วงต้นเนี่ยไม่มีไข้นะครับนอกจากนั้นยังมีอีกปัจจัยหนึ่งก็คือว่าในช่วง ต้นๆของ โรค COVID19 ที่มีการระบาดนั้นนะครับทางสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยพยายามที่จะพัฒนาระบบ การตรวจสารพันธุกรรมเนี่ยของไวรัส นะครับหรือที่เรียกกันว่า RT-PCR เนี่ยของตัวเองแต่ปรากฏว่า ในช่วงที่พยายามที่จะพัฒนาเองเนี่ย ชุดตรวจของสหรัฐอเมริกาในช่วงแรกเนี่ยก็ไม่ค่อยแม่นยำเท่าที่ควร นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เลยทำให้ผู้ป่วยบางส่วนเนี่ยก็เรียกว่าหลุดรอดไปนะครับแล้วก็บวกกับว่าก็คือในช่วงต้นเนี่ยมันมีทัศนะ ที่มองว่าโรคนี้น่าจะเป็นโรคที่ระบาดในเอเชียเป็นหลักนะครับอย่างเช่นท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยในช่วงต้นๆนะครับก็ยังมีทัศนะ ทำนองนี้อยู่โรคเนี่ยมันน่าจะควบคุมได้โดยที่ไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของชาวสหรัฐอเมริกามากจนเกินไปนัก นะครับแต่ว่าต่อมาเนี่ยสถานการณ์เนี่ยเริ่มก็คือเป็นหนักขึ้น นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยก็คือเพื่อความยุติธรรมก็ต้องบอกว่าท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็พยายามที่จะ ทำ เรื่องที่ควบคุมโรคอยู่ด้วยเช่นเดียวกันไม่ใช่ว่านิ่งเฉยซะทีเดียว ยกตัวอย่างอย่างเช่นท่านประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศห้ามคนต่างชาติที่มาจากจีนเนี่ย เข้าสหรัฐอเมริกา ส่วนคนสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่มาจากจีนเนี่ยต้องกักตัว 14 วันเนี่ยประกาศมาตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ นะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยเมื่อโรคระบาดเนี่ยระบาดมากขึ้นนะครับก็คือห้ามการเดินทางจากทุกประเทศในสหภาพยุโรปเมื่อวันที่ 14 มีนาคม นะครับแล้วก็ต่อมาจากสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษเนี่ยซึ่งมีการระบาดหนักในวันที่ 17 มีนาคม แต่ว่าก็ต้องบอกว่า ในตอนนั้นเนี่ย มันอาจจะช้าไปนิดนึง แล้วนะครับโรคระบาดเนี่ยมันเริ่มน่าจะเริ่มมีการระบาดในสหรัฐอเมริกาแล้ว การพบ กรณีที่มีการระบาดภายในประเทศครั้งแรกจริงๆของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเริ่มขึ้นในรัฐแคลิฟอร์เนียเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยการระบาดเนี่ยก็กระจายไปในหลายๆที่ในสหรัฐอเมริกา นะครับจน ในที่สุดในตอนนี้นะครับก็มียอดผู้ป่วยมากที่สุดในโลกแล้วครับอยู่ที่ 560,433 ราย นะครับแม้วันที่ผมพูดอยู่นี้ก็คือวันที่ 13 เมษายนนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในโลกนะครับที่ประมาณ 22,115 ราย นะครับโดยมีอัตราผู้เสียชีวิตเนี่ยประมาณร้อยละ 3.94 ของผู้ป่วยทั้งหมด ยอดผู้ ป่วยสูงสุดเนี่ยที่ต่อวันที่เพิ่มขึ้นสูงสุดเนี่ยคือเมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาอยู่ที่ 34,196 ราย แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตสูงสุดเนี่ยอยู่ที่วันที่ 10 เมษายน นะครับที่ 2,035 ราย ถ้ามาเทียบกันนะวันที่พูดตอนนี้นะครับก็คือวันที่ 13 เมษายนเนี่ย สถานการณ์ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็บอกว่าเริ่มทรงตัวนะครับคือยังไม่ได้ดีมากแต่อย่างน้อยมันก็ไม่ได้เพิ่มแบบรุนแรงกว่าเดิมแล้วนะครับโดยมีผู้ติดเชื้อเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณเวลา 20,000 กว่าราย แล้วก็มีผู้เสียชีวิตประมาณ 2,000 กว่าราย จุดที่มีการระบาดมากที่สุดในสหรัฐอเมริกาก็คือที่มลรัฐนิวยอร์ก นะครับซึ่ง พบว่านะครับมีผู้ป่วยร้อยละ 35 ของผู้ป่วยทั้งหมด และมีผู้เสียชีวิตนะครับร้อยละ 42 ของผู้ป่วยทั้งหมด เลยนะครับโดย ในตอนนั้นเนี่ยการระบาดที่นิวยอร์กเนี่ยเริ่มขึ้นนะครับโดยพบผู้ป่วยคนแรก เมื่อวันที่ 1 มีนาคม นะครับโดยเดินทางมาจากอิหร่านก็ต้องบอกว่านิวยอร์กเนี่ยพบทีหลังกว่าเมืองอื่นด้วยซ้ำ นะครับแล้วก็พบว่า จากการวิเคราะห์ในเรื่องของลักษณะของเชื้อนะครับในเรื่องของสายพันธุกรรมของเชื้อเนี่ยเขาคาดว่าเชื้อโรคที่ระบาดในนิวยอร์กเนี่ยน่าจะเป็นเชื้อที่มาจากทางยุโรปซึ่ง ก็มีการวิเคราะห์กันว่าเหตุใดทำไมนิวยอร์กเนี่ยมีการระบาดที่รุนแรง นะครับ กว่าที่อื่นๆนะครับบางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าดวงชะตา นะครับของนิวยอร์กอาจจะไม่ดีเท่าเมืองอื่น นะครับแต่ว่ามันก็มีปัจจัยอื่นๆด้วยยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับเมื่อวันที่2มีนาคมนะครับท่านนายกเทศมนตรีของเมืองนิวยอร์กคือท่านบิลเดอบลาซิโอเนี่ยยังไปเชิญชวนให้ผู้คนเนี่ยออกไปใช้ชีวิตกันตามปกติอยู่เลยนะครับกว่าที่ทางรัฐนิวยอร์กเนี่ยจะประกาศให้คนเนี่ยอยู่บ้าน นะครับล็อกดาวน์เมืองเนี่ยก็คือวันที่23มีนาคม นะครับเนี่ยที่รัฐอื่นอย่างเช่นแคลิฟอร์เนียซึ่ง จริงๆพบการระบาดก่อนด้วยซ้ำนะครับเนี่ยเขาประกาศให้คนอยู่บ้านตั้งแต่วันที่19มีนาคมครับในขณะที่บางเมืองอย่างเช่นซานฟรานซิสโกเนี่ยซึ่งอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ย ประกาศมาตั้งแต่วันที่16มีนาคมเลยด้วยซ้ำก็ปรากฏว่านะครับสภาวะในนิวยอร์กนี่ก็เป็นสภาวะที่รุนแรงมากนะครับก็คือเพราะว่าการระบาดเนี่ยมันเป็นระบาดรุนแรงในพื้นที่ที่คนจนอาศัยอย่างหนาแน่นยกตัวอย่างอย่างเช่นย่านควีนหรือย่านบรอนซ์นะครับซึ่งคนจนเหล่านี้แน่นอนครับว่า เขาไม่สามารถที่จะหยุดอยู่บ้านได้ก็ต้องออกไปทำงาน นะครับถึงแม้ว่ามีความเสี่ยงที่จะมีการระบาดก็ตามในช่วงแรกเนี่ยทางท่านนายกเทศมนตรีนะครับ บิลเดอบลาซิโอแล้วก็ท่านผู้ว่า มลรัฐนิวยอร์กอย่างท่านแอนดรูว์ คูโอโมเนี่ยมีการชนกับท่านประธานาธิบดีทรัมป์ อยู่ระดับหนึ่งนะครับแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยก็มีความพยายามที่จะร่วมมือกันยกตัวอย่างอย่างเช่นมีการตั้ง โรงพยาบาลสนาม หลายจุดนะครับอย่างตามศูนย์ประชุมต่างๆหรือจุดที่เรียกว่าเป็นที่โดดเด่นก็คือที่เซ็นทรัลพาร์คซึ่งเป็นสวนสาธารณะขนาดยักษ์ในมหานครนิวยอร์กเนี่ยก็มีการตั้งโรงพยาบาลสนามนะครับหรือมีการส่งเรือโรงพยาบาลที่ชื่อว่าคอมฟอร์ตเนี่ยไปเทียบท่าที่ท่าเรือแมนฮัตตันนะครับเพื่อคอยรับ ผู้ป่วยที่ไม่ได้เป็นโรค COVID19 นะครับแต่ว่าถึงแม้ว่าจะมีการระดมทรัพยากรอะไรต่างๆกันเข้ามาก็ตามเนี่ย ทางนิวยอร์กแล้วก็ทางเมืองอื่นๆเนี่ยก็รู้สึกว่าทรัพยากรเนี่ยไม่เพียงพอแต่ว่าในกรณีของนิวยอร์กเนี่ยก็คือสถานการณ์เนี่ย ก็รุนแรงมากอย่างที่ท่านบางท่านเนี่ยก็คงจะได้ ทราบนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยในนิวยอร์กเนี่ยก็คือผู้ป่วยที่อาการไม่หนักจนเกินไปเนี่ย เขาใช้วิธี ให้ รักษาตัวอยู่ที่บ้านจุดนี้เนี่ยก็ เป็นจุดที่อาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำให้ผู้ป่วยเนี่ยรักษาตัวอยู่ในที่บ้านเนี่ยมีโอกาสที่จะไปแพร่เชื้อเนี่ยให้กับคน ที่อาศัยอยู่ในบ้านแล้วก็สภาวะที่ นิวยอร์กเนี่ยก็คล้ายๆกับที่จีน ที่อู่ฮั่นในตอนต้นนะครับแล้วก็เหมือนคล้ายๆกับที่อิตาลีว่าคนป่วยที่ต้องเข้า ICU เนี่ยก็คือเต็มแล้วก็อุปกรณ์ป้องกันตัวนะครับทั้งชุดทั้งหน้ากากทั้งอะไรต่อมีอะไรเนี่ยก็ไม่เพียงพอต้องมีการเอาถุงดำมาครอบตัว อย่างนี้นะครับซึ่งเป็นสภาพภาวะที่คนก็นึกไม่ถึงว่าประเทศมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ย จะ ต้องเผชิญหน้ากับปัญหา รุนแรงแล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยก็มีจำนวนมากจนกระทั่งว่า ผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้ที่ไม่มีญาติเนี่ยมารับศพเนี่ย นะครับต้อง เอา ศพเนี่ยไปฝังที่หลุมศพหมูนะครับที่เกาะฮาร์ตนะครับซึ่งเคยเป็น จุดที่ฝังศพของผู้ที่เสียชีวิตจากโรคไข้หวัดสเปนนะครับซึ่งเป็นโรคระบาดใหญ่ ที่ฆ่าผู้คนในนิวยอร์กและก็สหรัฐอเมริกาและก็ทั่วโลกนะครับเมื่อปีคริสต์ศักราช 1918 แล้วก็ปีคริสต์ศักราช 1919 แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยสถานการณ์ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ยังเผชิญปัญหากันอีกว่าในแต่ละมลรัฐเนี่ย ก็เรียกว่าต้องพยายามที่จะแย่งชิงอุปกรณ์ทั้งเครื่องช่วยหายใจทั้งหน้ากาก แล้วก็ชุดป้องกันเนี่ย มาให้มลรัฐของตัวเอง นะครับเรียกว่าบางครั้งเนี่ย ตัวแทนของแต่ละรัฐเนี่ยก็ต้องติดต่อเอเย่นของตัวเองเนี่ยที่อยู่ที่ประเทศอื่นๆอย่างเช่นประเทศจีนเนี่ยเพื่อที่จะให้จัดส่งสินค้าเนี่ยเข้ามาได้หลังจากที่ สถานการณ์มันเริ่มรุนแรงขึ้นเนี่ยก็มีความพยายามที่จะตอบสนองเนี่ยอย่างเข้มแข็ง นะครับมากขึ้นเพื่อที่จะควบคุมโรคให้ได้ยกตัวอย่างอย่างเช่นการตรวจโรคนะครับทางสหรัฐอเมริกาเนี่ย เขามีการตรวจโรคเนี่ยที่กว้างขวางมากนะครับประมาณกันว่าตอนนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยตรวจคนไปแล้วเนี่ย 2,500,000 คน นะครับตกประมาณ 7,000 กว่าคนต่อประชากร 1 ล้านคนนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าถ้าดูสถิติตัวเลขในตอนนี้เนี่ยยอดของผู้ป่วยของอเมริกาเนี่ยเริ่มคงที่แล้วแสดงว่ายุทธศาสตร์นี้เนี่ยได้ผลในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็มีการระดมศักยภาพในการผลิตอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง นะครับอย่างเช่นเครื่องช่วยหายใจ นะครับหรือว่าหน้ากากนะครับโดยทางท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยได้บังคับใช้รัฐบัญญัติเรื่องของการผลิตเพื่อความมั่นคงหรือว่า Defense Production Act นะครับให้บริษัทต่างๆเนี่ยผลิตของที่จำเป็นตามคำสั่งเนี่ยของรัฐบาลยกตัวอย่างอย่างเช่นบริษัทผลิตรถยนต์อย่าง Ford หรือว่า Tesla เนี่ยก็หันมาผลิตเครื่องช่วยหายใจหรือแม้กระทั่ง Apple นะครับซึ่ง เป็นบริษัทอย่างที่ผลิตคอมพิวเตอร์แล้วก็โทรศัพท์ นะครับก็ต้องหันมาผลิตหน้ากาก ป้องกันนะครับที่เรียกว่า Face Shield นะครับ เพื่อที่จะตอบสนองต่อความต้องการในสหรัฐอเมริกา นะครับแล้วก็ด้วยความที่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยประกาศใช้รัฐบัญญัติการผลิตเพื่อการมั่นคงก็คือเป็นการบังคับว่าสินค้าอะไรที่เข้าข่ายความ ส่งผลต่อความมั่นคงเนี่ยจะต้องส่งให้สหรัฐอเมริกาก่อนเนี่ย ก็เลยทำให้เกิดกรณีขัดแย้งขึ้นอย่างถ้าท่านผู้ชมจำได้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีกรณีที่ทางเยอรมนีเนี่ย เพิ่งจะมีปัญหากับสหรัฐอเมริกาเพราะว่า ตอนแรกเนี่ยก็คือบริษัท 3M ซึ่งเป็นบริษัทผลิตหน้ากากอนามัยนะครับโดยเฉพาะหน้ากากอนามัยชนิดที่ป้องกันโรคได้เป็นพิเศษอย่าง N95 เนี่ย ตอนแรกเขาก็ผลิตที่ประเทศจีนแล้วก็ ขนส่งมาที่ประเทศไทย เพื่อที่จะส่งไปตามออเดอร์ของเยอรมนีที่จะเอาไปแจกตำรวจ ปรากฏว่าเนี่ย ด้วยคำสั่งรัฐบัญญัติการผลิตเพื่อความมั่นคงเนี่ยหน้ากากชุดดังกล่าวเนี่ยก็กลับว่าที่จะต้องกลับถูกเอาไปส่งที่สหรัฐอเมริกาแทนแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยทางสหรัฐอเมริกาก็เริ่มมีการกำหนดนโยบายใหม่ๆอย่างเช่นมี การวางแผนว่าจะต้องมีการทดสอบว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยมีภูมิคุ้มกันต่อโรค COVID19 เนี่ยมากแค่ไหนนะครับเพื่อประเมินว่ามี คนในชุมชนเนี่ย มีภูมิคุ้มกันมากพอที่จะเปิดเมืองหรือยังครับแล้วก็นอกจากนั้นด้วยความที่อุตสาหกรรมการ ผลิตยาแล้วก็สาธารณแล้วก็ระบบอุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีความเข้มแข็งนะครับก็เลยเริ่มมีการวิจัยทั้งยาและก็วัคซีน กันขนาดใหญ่นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นยาเรมเดซิเวียร์นะครับซึ่งก็เป็นยาอีกตัวหนึ่งนอกจากยาฟาวิพิราเวียเนี่ยที่น่าจะใช้ได้ผลกับโรค COVID19 เนี่ยในตอนนี้ทางสหรัฐอเมริกาก็พยายามเร่งวิจัยกันขนาดใหญ่แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการ พยายามที่จะพัฒนาวัคซีนหลายขนาดขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาทีนี้เนี่ยมาดูเรื่องต่อมาในเรื่องของปัญหาทางเศรษฐกิจนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า ขนาดประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยเจอวิกฤต COVID19 เนี่ยยังเซเลยนะครับยกตัวอย่างนะครับเขาก็คาดกันว่านะครับโรค COVID19 เนี่ยจะทำให้มีผู้ตกงานเนี่ย 3.3 ล้านคน แล้วก็อาจจะฉุดอัตราการเติบโต GDP จากร้อยละ 1.9 เหลือร้อยละ 1.1 นะครับบางคนก็บอกว่า GDP ของสหรัฐอเมริกาอาจจะไม่โตเลยนะครับแล้วก็บอกว่าตอนนี้ บางสำนักประเมินบอกว่าในช่วงที่หยุดเนี่ยแปลว่า GDP ของสหรัฐอเมริกาอาจจะลดลงไปละ 30-40% ด้วยซ้ำนะครับแต่ผมคิดว่าคงต้องรอดูตัวเลขปลายปีนี้เพื่อให้ได้ตัวเลขที่แม่นยำมากที่สุดนะครับส่วนดัชนีหุ้นดาวโจนส์เนี่ยก็ลดลงจาก 28,992 จุดลงไปที่ 18,591 จุดก่อนที่จะกลับมาที่ 23,719 จุด นะครับ ในตอนนี้นะครับต้องบอกว่าการทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยทุ่มงบเข้าไปเพื่อที่จะกู้เศรษฐกิจเนี่ย มากกว่าที่ทุ่มงบลงไปกู้เศรษฐกิจในช่วงวิกฤตการณ์ทางการเงิน ที่ในปี 2009 ถึงปี 2010 ด้วยซ้ำซึ่งตอนนั้นเขาก็เรียกกันว่าวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ นะครับโดยใช้งบทั้งหมดเนี่ย2,200,000 ล้านเหรียญสหรัฐ นะครับก็คิดเป็นเงินไทยก็ตกประมาณ 71,920,000 ล้านบาท นะครับโดย งบที่เขาไปให้เนี่ยมีงบอะไรบ้างก็คือ อันแรกก็คือให้เงินช่วยเหลือ 1,200 เหรียญสหรัฐนะครับสำหรับผู้ที่เสียภาษีน้อยกว่า 75,000 เหรียญสหรัฐต่อปีครับเนื่องด้วยว่าระบบฐานข้อมูลของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะอย่างยิ่งฐานข้อมูลของผู้เสียภาษีเนี่ยเขาเก็บข้อมูลอย่างละเอียดอยู่แล้ว นะครับ ก็เลยทำให้สามารถที่จะ จ่ายเงินเพื่อที่จะช่วยเหลือได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาลงทะเบียนแล้วก็เกิดปัญหาขึ้นอย่างประเทศไทย นะครับ แล้วก็ มีการให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนะครับกับธุรกิจต่างๆเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็มีการเปิดซื้อสินทรัพย์และตราสารหนี้ของบริษัทเอกชนนะครับทั้งเกรดดีๆ จนไปถึงเกรดที่ต่ำที่สุดนะครับแล้วก็มีการลดดอกเบี้ยของ สมาคมธนาคารกลางแห่งสหพันธรัฐนะครับซึ่งลดโดยเป็นการฉุกเฉินโดยลดจากร้อยละ 1.25 เหลือร้อยละ 0 ถึง 0.25 เท่านั้นเองเลยนะครับทีนี้มาดูประเด็นต่อไปก็คือเรื่องความขัดแย้งทางด้านการเมืองระหว่างประเทศนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับ ท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็โจมตีว่าไวรัสตัวนี้เป็นไวรัสจีนแล้วก็ จะตัดความช่วยเหลือต่อองค์การอนามัยโลกนะครับเพราะว่าผอ.องค์การอนามัยโลกคนปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะ ช่วยเหลือจีนนะครับนิยมจีนเนี่ยมากเกินไปนะครับแล้วก็ประกอบกับว่าทางท่านประธานาธิบดีทรัมป์เองเนี่ย ก็มีแนวนโยบายว่าพยายามที่จะถอยบทบาทในระดับสากลในระดับองค์การระดับโลกมากขึ้นเพราะว่าก็ไปมองว่าถ้าเกิดว่าไปมีบทบาทมากเนี่ย อาจจะต้อง จ่ายเงินมาก นะครับซึ่ง มันก็อาจจะใช่ นะครับแต่ว่าในหลายๆครั้งเนี่ยเพื่อรักษาอิทธิพลของสหรัฐอเมริกาเนี่ยบางทีเรามันอาจจะจำเป็นที่จะต้องลงทุนให้มากขึ้นไปอีก เพราะว่าถ้าสหรัฐอเมริกาไม่มาสร้างอิทธิพลเอาไว้ประเทศอื่นเนี่ยอย่างจีนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมาแทรกแซงอิทธิพล ของเขาได้อีกนะครับทางด้านการเมืองอื่นที่แสดงตัวตนของท่านประธานาธิบดีทรัมป์ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นเนี่ยก็เพิ่งประกาศไปว่า ประเทศไหนเนี่ย ไม่รับคนกลับเนี่ยก็จะงดวีซ่า ของคนประเทศนั้นที่จะเข้ามาในสหรัฐอเมริกาเลยต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่าบรรดาสถานการณ์ในโลกเนี่ยมันเริ่มที่จะดีขึ้นก็ต้องมาดูว่า อเมริกาเนี่ยจะยังงดให้วีซ่ากับบรรดาคนในประเทศต่างๆหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่างดแล้วประเทศอื่นเขาตอบโต้แบบเดียวกันเนี่ยโลกอาจจะถอยหลังจากยุคที่เป็นโลกาภิวัตน์เนี่ยกลับไปเป็นเหมือนกับในยุคเมื่อก่อนที่คนเดินไม่สามารถที่จะเดินทาง ได้อย่างเสรีหรือเปล่า ซึ่ง ท่านประธานาธิบดีทรัมป์ในตอนนี้เนี่ยก็ต้องเรียกว่าพยายามที่จะทำผลงานเนี่ยอย่างเต็มที่ ต้องพยายามแสดงความเข้มแข็งทางการเมืองเนี่ยอย่างเต็มที่เพราะว่าก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ กำลังจะมาถึงในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านทำผลงานได้ไม่ดีประชาชนเกิดวิกฤตศรัทธาเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันที่ท่าน อาจจะถูกโค่นล้มจากตำแหน่งนะครับซึ่งเราก็คงเป็นเรื่องที่จะต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหนต่อนะครับแต่ว่าถ้ากล่าวโดยสรุปแล้วนะครับในตอนนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาก็ต้องยอมรับว่ามีการระบาดที่รุนแรงนะครับแต่สถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะทรงตัวมากขึ้นแล้วก็หวังว่าสถานการณ์ในอเมริกาเนี่ยจะดีขึ้นในอนาคตนะครับสำหรับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ชาวโลกนะครับให้ผ่านพ้นวิกฤตของไวรัส โคโรนาเนี่ยในรอบนี้เนี่ยไปให้ได้ครับสำหรับในตอนหน้านะครับเราก็คงจะมาเล่ากันว่าประเทศอื่นเผชิญหน้ากับปัญหา โรค COVID19 อย่างไรและมีการตอบสนองอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอลาท่านผู้ชมไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ